มาครับคนดู ศึก ใครแพ้ชิงเมีย ใครแพ้เสียเมียนะครับ เอาอะไรแล้วคืออะไร ประเด็น มาผมใส่เต็มมา ไหนไหนไหน อะไร ยังไง โอ้อัดตัวเขาวะ ขอโทษขอโทษขอโทษ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เออ มันดีไม่พันยาด้วย ไม่พันยา โอ้อัดตัวเขาอีกแล้ว อันนี้ก็คือผมจะเคลียร์เลยนะครับ ผมกลัวแพ้แล้วผมจะเสีย น้องชินของผมไปนะ อะหยอกเล่นหยอกเล่นผมกลัวว่าผมจะเสียชูกัดผมไปนะครับ ก็ชูกัดนะครับเป็นแฟนของผมนะครับ ผมจะยังไม่เปิดตัวนะครับ รอคลิปหน้าก่อน ไม่พร้อม เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้า ตายแล้วเหรอ อุ๊ย ผมก็จะเคลียร์เลยนะครับ เคลียร์เลยนะครับ มา เอาจริงแล้วผมไม่เกลียร์ละ กดดู กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วย ครับ ทำเพื่อคนดู ขนาดนี้ ผมเสี่ยงที่จะเสียเมียนะครับ ไม่เกลียร์แล้วรอบนี้ มา พี่ชาย มา ไอเด็กโรคจิต บอกว่าถ้าเกิดผมแพ้ผมจะต้องเสียเมียให้มันหน่อย เฮ้ยมันเอาสมองส่วนไหนมาคิดเนี่ย ก็สุกัสนะครับเป็นแฟนคนปัจจุบันของผมนะ แฟนเก่าก็เลิกกันไปตั้งนาน โอ้ โอ้โดนคอขอโทษขอโทษเอ้ย เดี๋ยวครับทุกคน อันนี้เราไม่ได้เล่นเชิงอัดหัวกันนะครับเราเล่นเชิงอัดตัวนะครับ ผมมาท้ากับไอเด็กโรคจิตมันนะครับ ผมไม่ได้เสียซูกัสหรอกบอกตรงถ้าเกิดอัดตัวอัดหัวผมก็ ไม่เสียอยู่ดีนะครับ เนี่ยคนดู เดี๋ยวผมแนะนำตั้งค่าให้นะครับ มาดูตั้งค่าเลย มาครับมาดูตั้งค่าเลย มา โอเคครับทุกคนมาครับ ตั้งค่านะครับผมจะแนะนำเป็นตอบสนองนะครับการควบคุมก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ การตั้งค่าตอบสนองนะครับ ก็คือมองรอบๆจะเป็น 95 นะครับกล้อง red dot 50 scope 2 50 scope 4 50 ลำกล้อง sniper 50และมุมมองอิสระ0นะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับ รักทุกคนมากเลยนะครับจุ๊ม